เคครับผม นี่ครับ วันนี้หมูก็ <laughs> คลอดแล้วนะครับ นี่ 12 หาง โอ้โห
อากาศมันร้อนแม่มันร้อน
ตัว 12 หาง ตัวมีตัวผู้ไหมพ่อ
มีตัวผู้ได้สี่ตัวเมียแปด
โอ้ตัวผู้สี่ตัวเมียแปดนะครับ นี่คลอด เห็นว่าคลอดเมื่อคืน ครับ โอ้โห
อากาศมันร้อนแม่มันร้อน
ครับ ครับ ร้อน อันนี้คลอดเองนะครับ
แม่มันร้อนมัน ลุกอยู่เนี่ย ออกง่ายดี
อืม
โอ้โห สู้กันแล้ว
โอ้ นี่คลอดเองแบบไม่ต้องตัดสะดือเลยนะครับนี่ ดูครับ โอ้โห
แย่งกัน
เออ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 น่าจะหวงลูก
แบ่งกันกินนมกัน ไปกินนมกันแล้ว
นี่ครับ
กินได้กินแล้วเลย
ได้สมาชิกเพิ่มมาอีกแล้ว ประหยัด 12โอ้โห อ่ะโอเคครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตครับ นี่ เดิมทีพ่อบอกว่าคลอดวันที่ ออกวันที่ 4 เมษา แต่อันนี้มันออกก่อนกำหนด ตามที่ตั้งไว้นะครับ เห็นพ่อว่ามาดูอีกทีหนึ่งนี่ดูมันออกเห็นว่าเป็น ตายตัวหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับ ได้สมาชิก ไว้ขุนอีกแล้ว หรือท่านใดสนใจก็สามารถ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคครับผม คอกอื่นๆก็มอมแมมหน่อย ไม่ได้อาบน้ำให้ อันนี้ลูกรุ่นแรกมี 4 ตัว รุ่นที่ 2 นี่ครับ 12 ตัว โอเคครับ